สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวของการลงทุนของคุณหนูดีนะครับพูดคุยกับเรามาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับจะเห็นนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และในวันนี้เองครับเรามาดูกันว่าความเชื่อมั่นและมุมมองของคุณหนูดีนั้นมองต่อไปในอนาคตจะมองภาพรวมการลงทุนของเธออย่างไรไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับคุณหนูดีครับในปัจจุบันนี้เองทุกคนทราบกันดีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันตกเนี่ยสหรัฐยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันดัชนีหุ้นไทยก็เลยได้รับผลกระทบไปด้วยคือไม่ค่อยจะไปไหนอาจจะมีการแบบไซด์เวย์ในกรอบแคบๆเรามองว่าจากนี้ไปเรายังเชื่อมั่นกับดัชนีหุ้นไทยอยู่ไหมครับเพราะปีที่แล้วเองเนี่ยมันเป็นปีที่ลงทุนซื้อตอนไหนก็ได้กำไรอะตลาดหุ้น
ใช่ เป็นช่วงดีเจอรับน้องแบบโชคดี
และในปีนี้เองเราเชื่อมั่นแค่ไหน
หนูดีต้องบอกก่อนว่าดีเป็นคนอเมริกันครึ่งหนึ่งแล้วคุณพ่อดีเป็นอเมริกันแท้ๆเลย
อืม ครับ
พ่อหนูดีพูดเกี่ยวกับอเมริกาไว้น่าสนใจมาก
อืม
เขาบอกว่าอย่างตอนที่ตื่นราคาทองอะไรกันพ่อบอกจริงๆถ้าคนเราเนี่ยอย่าไปประเมินคนอเมริกันแค่นาทีที่มันมีข่าวออกมาแต่ให้มองลึกลงไปถึงนิสัยคนอเมริกันเลยว่าคนพวกนี้คือยืมหนี้แล้วไม่มีความคิดจะใช้
อ่า อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ในอดีตเนี่ยก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะดีได้อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็พังแล้วก็ดีอีกช่วงแล้วก็พังพ่อบอกว่าเนี่ยมันเป็นถ้าคนอเมริกาไม่เปลี่ยนนิสัยยืมหนี้เราไม่ได้อยากจะใช้แล้วเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็ไอ้ cycle เนี้ยวัฏจักรนี้มันจะไม่มีวันจะจบเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้เข้าใจได้ก็สามารถคาดเดาได้ว่าอย่างในสายตาพวกเราเศรษฐกิจอเมริกามันจะไม่กลับมาดีในช่วงสั้นๆ
มันจะเกิดขึ้นมาอีก อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นดีมองว่าเมืองไทยมีโอกาสดีมากคือถ้าอเมริกาดีตลอดแน่นอนมันดึงตลาดหุ้นขึ้นแต่
อืม อ่า
แล้วก็คนที่ส่งออกก็ดีแต่อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ทุนเขาก็ต้องมองแล้วถ้าอเมริกาไม่ดีทุนในโลกมัน
อืม อืมอืม จะต้องหาตลาดใหม่ๆละใช่ใช่
ก็ต้องไปสักที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นดีมองกลับเป็นโชคดีของเมืองไทยจะมองว่าโชคดีโชคร้ายก็ได้มันมีทั้งสองทางเพราะฉะนั้นก็ทำไมไม่มองเลือกหุ้นตัวที่มันจะโชคดีจากการที่ทุนมันเคลื่อนอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่หนูดีมองแล้วถ้ามองไปที่ทองก็ดีถ้าอเมริกาไม่ได้อยากให้แย่ก็เป็นประเทศของเราเหมือนกันแต่ถ้าอเมริกาแย่มันก็ดีกับทอง
เออ อืมอืม
ถ้าอเมริกาแย่มันก็ดีกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในอเมริกาเพราะฉะนั้นมันมองได้หลายๆอย่างทุกครั้งที่มันมีการแย่เกิดขึ้นมันต้องมีคนโชคดีเสมอ
อืม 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 ในวิกฤตย่อมมีโอกาสอยู่เสมอ
เหมือนอย่างเวลามีสงครามมาคนตายตั้งเยอะแต่คนที่รวยจากสงครามก็ตั้งเยอะ
อืม ก็มีเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ
อืมก็เหมือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมันอาจจะมีเป็นโอกาสที่ดีจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยโตขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกัน
หนูดีมั่นใจอันนี้มั่นใจมากๆขึ้นอยู่กับว่าพอร์ตเราสะสมอะไรไม่ได้
ครับ
ก็ไม่น่าอย่างหนูดีเป็นเด็กหนูดีก็อายุยังไม่เยอะขนาดนั้นยังไม่ได้รีบเกษียณ
อืม
ก็สามารถเล่นหุ้นได้มากหน่อยแต่ก็ไปเลือกซื้ออะไรที่มันอย่างยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยอย่างเวลาเราซื้อหุ้นเราก็หวังปันผลใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
หรือว่าหวังราคาขึ้นแต่อย่างแม้กระทั่งซื้อที่ดินล่าสุดดีซื้อที่ดินในจังหวัดน่านเหตุผลง่ายๆเลยคือหนูดีรักน่านชอบน่านแต่กลายเป็นว่าเมื่อตัดสินใจจะซื้อกลายเป็นโชคดีว่าจะมีการตัดถนนจากจีนใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม อืม อืมอืม
ผ่านเข้ามาในน่านในอนาคตดีมั่นใจในเรื่องราคาขึ้นแต่ว่าอย่างล่าสุดก็คนที่อยู่ที่น่านที่ช่วยดูแลที่ให้หนูดีก็โทรมาบอกว่าหนูดีหนูจะขายลำไยไหมดีก็แบบ
อืม
ชาตินี้เกิดมาไม่เคยปลูกลำไยแม้แต่ต้นเดียวบอกว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
จากที่ดินหนูดีซึ่งที่ดินหนูดีก็ไม่กี่สิบไร่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่เรายังเดินดูไม่ทั่ว
ครับ อืม
กลายเป็นว่ามีลำไยติดที่มาตั้ง 40-50 ต้นขายได้เป็นหมื่นเลยโอ้โหมันขายได้เป็นหมื่นเลยแล้วเราไม่รู้อันนี้ก็เป็นลาภลอยจากที่ดินเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันก็มีอะไรน่ารักน่ารักอย่างนี้ในการลงทุนที่แบบเป็น
อืม อ่าอ่า อืม อืมอืม
Surprise ให้เราแล้วก็เป็นความโชคดีแม้กระทั่งน้ำไม่ท่วมที่ดินก็เป็นความโชคดีในน่านอีกทั้งที่ที่ดินเราอยู่ใกล้เมืองมาก
ครับ ฮะ ฮะ ครับ โอ้โหฟังดูแล้วเรื่องราวของคุณหนูดีเหมือนกับมาพร้อมกับดวงแล้วก็ความเฮงคือมิน่าถึงมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มตลอดที่เราพูดคุยกันในบรรยากาศของการลงทุนคงต้องถามคุณหนูดีต่อไปเพราะเมื่อสักครู่นี้พูดคุยถึงเรื่องของตอนเกษียณด้วยทุกวันนี้เองคนบอกว่าไม่อยากทำงานถึง60แล้วมันนานเกินไปมันเหนื่อยล้ามันอ่อนแรงคุณหนูดีคาดการณ์ไว้ไหมครับว่าเราอยากจะเกษียณก่อนวัยอันควรเนี่ยสักอายุประมาณเท่าไหร่ที่ให้เงินที่เรามีอิสรภาพทางการเงิน
หนูดีชอบปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ปฏิบัติมากขึ้นอายุประมาณ40ก็คงจะโชคดี
อืม อืมอืม
แต่ว่าคือต้องบอกก่อนดีชอบหนูดีรักงานหนูดีไม่เคยคิดจะเลิกทำงานแต่ว่า
อืม
แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเลิกที่จะทำงานที่ได้เงิน
อืมอืม
หนูดีคิดว่า 60-70 แม่หนูดีก็อายุตั้งเยอะแล้วเขาก็ยัง happy กับการทำงานแต่ดีมองว่าต้องมีจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะบอกได้ว่า
อืม
จะเลือกทำหรือไม่ทำงานก็ได้แต่ดีคิดว่านาทีไหนที่คุณคิดว่าคุณจะเกษียณแล้วอะ
อืมอืม อืม
หรือว่ามันเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่หนูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ที่บอกว่า 35-40 อยากเกษียณแล้วแล้วคุณจะไปทำอะไรคุณก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตคุณจะนั่งกินนอนกินไปตลอดคุณจะเที่ยวตลอดเหรอหนูดีมีเพื่อนคนหนึ่งที่รวยมากมี
อืมอืมอืม อ่าอ่า อืมอืม อืมอืม
trust fund นะคะได้เงินจาก
ฮะ
trust fund ตั้งแต่เรียนจบมาก็ไม่ค่อยทำงานไม่มีความจำเป็นต้องทำงานเขามีความเครียดสูงกว่าพวกเราอีก
อืม เพราะมีเงินมาหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว อ่า
ไปเที่ยวเขาก็เครียดว่าเพื่อนอายุเท่ากันทำงานโปรโมทขึ้นไปถึงขั้นนี้ขั้นนี้แล้วเขาก็รู้สึกตั้งคำถามกับความสามารถตัวเองว่าจริงๆเราเป็นคนมีความสามารถหรือเปล่าถ้าเราเอาแต่เที่ยว
ฮะ อ่า อ่า จะมีตัวอะไรมาชี้วัดว่าเราสำเร็จไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เที่ยวแล้วเขาเที่ยวรอบโลกเลยนะคะคนเที่ยวรอบโลกตลอดก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไป
อืมอืม อืมอืม
เมื่อเริ่มทำงานก็มีประสบปัญหาก็ไม่มีความสุขเสมอไปคุณต้องเลือกว่าอันไหนที่มันพอดีกับชีวิตคุณ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นดีมองว่าอันเนี้ยไอ้เทรนด์ที่เกษียณอายุน้อยอ่ะหนูดีว่ามัน
อืม
ก็ต้องลองไปตามดูว่าคนพวกนั้นมีความสุขจริงหรือเปล่าหลายๆคนที่เห็นก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น
อืม ครับผม มาในช่วงสุดท้ายของการพูดคุยกับคุณหนูดีคงต้องถามคุณหนูดีว่าถ้าเกิดจากนี้ไปมองภาพถึงสิ้นปีนี้
ค่ะ
ในการลงทุนในหุ้นคุณหนูดีในมุมมองคุณหนูดีเลยนะครับมองว่าภาพรวมของหุ้นกลุ่มไหนที่เรายังคงจะไว้ใจกับเขาได้
ปลายปีนี้ต้องไว้ใจ <laughs> ปลายปีนี้ก็ไว้ใจ
อืม
โรงพยาบาล
อืม
เพราะว่าหนูดีโอ้โหเวลาไปโรงพยาบาลอย่างหนูดีไปหนูดีเกิดโรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเทพแล้วก็รักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งสองโรงพยาบาลใหญ่
อืม
แขกเข้าเป็นคนแขกคนต่างชาติคนอะไรเข้ามาตลอด
อืมอืม
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เรามองเมื่อเช็คในกราฟมันก็อยู่ในเส้นทางที่สวยงามบางตัวนะคะไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลหรืออย่างบางโรงพยาบาลน้องสาวดีไปอย่างเงี้ยเจาะเลือดทีต้องไปตรวจอะไรนิดหน่อยเป็นหมื่นหรือบอกโอ้โหน้องเนี่ยไปเจาะที่นี่เลยแต่เราซื้อหุ้นที่นี่ดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม อืม เออ
มันก็เป็นอะไรที่มันเวลาอยู่ในตลาดหุ้นแล้วมันพลิกมุมมองได้
อืมอืม ครับ
แม้กระทั่งค้าปลีกหนูดีเองก็มีความมั่นใจ
อื
แม้กระทั่งน้ำมัน ซึ่งเมื่อก่อนดิอูต่อต้านมาก เราจะไม่สนับสนุนบริษัทที่ขายน้ำมันมันแย่มากทำกำไรหนแรกในชีวิตก็มาจากหุ้นน้ำมัน
อ่า อืม
ซึ่งบางทีเราก็กลืนคำพูดเราบ้างอะไรบ้างแบบเวลาอยู่ในตลาดหุ้นดีได้รู้จักตัวเองดีว่า
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็มีหลาย ๆ กลุ่มที่น่าสนใจ แต่ที่เสี่ยงอย่าไปเล่นมากนะคะ
ครับ
คือหุ้นปั่น
อืมต้องระวังแล้วอย่างที่บอกว่ามีบทเรียน
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งเจ็บตัวไปเมื่อประมาณ <laughs> ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
<laughs> มีบทเรียนแล้วคุณหนูดีครับสุดท้ายครับในวันนี้เองอย่างที่บอกว่ารายการมือใหม่ช่วงเทิร์นโปรเองกลุ่มคนดูของเราเป็นทั้งมือใหม่มือเก่าก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย มือใหม่มักจะเกิดคำถามว่าฉันควรจะลงทุนดีไหมแล้วลงทุนจะให้อะไรกับฉันบ้างคุณหนูดีอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาเหล่านี้ที่เกิดคำถามเหล่านี้ในหัวมากมายและยังไม่ได้คำตอบเชิญครับ
โอ้ดีสิคะ สำหรับคุณผู้หญิงแล้วกัน
อืม
นะคะยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเวลาเราช้อปปิ้งเนี่ย
ครับ
หมื่นสองหมื่นที่ซื้อกระเป๋าใบละ50,000บางคนบอกใบละ100,000ฉันก็จะซื้อโอ้โห50,000นี่แบบทอง2
อืม
บาทกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ100,000ทอง4
อืม
บาท ถ้าคุณซื้อกระเป๋าเอาไปขาย ถ้าคุณ scratch ข่วนโดนปากกา
อืม
มันก็เสียราคาใครจะบอกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมราคาขึ้นเดี๋ยวว่าขำอะ
อืม
คือแบบคุณพูดอย่างนี้คุณจะหาข้ออ้างในการช้อปปิ้งแต่ดีว่าพอเราเริ่มมาลงทุนเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงสไตล์
อืม
pattern การช้อปปิ้งอย่างน้อยประหยัดเงินตรงนั้นมันก็คุ้มความรู้ที่ได้เพิ่มมาเมื่อก่อนไม่เคยต้องไปคุยเรื่องการเมืองเรื่องอะไรกับใครมันเริ่มสนุก
อืม อืมอืม อืม
มันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความลึกมากขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นตรงนี้ดีว่าคุ้มถ้าต้องเสียเงินบ้างหลักหมื่นหลักแสนมันก็เป็นค่าเรียนแต่คุณอาจจะได้กำไรถ้าคุณศึกษาเยอะ
อืม อืม อืม